สถิติการเข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎร ของสสในชุดที่ ยี่สิบห้า นะคะ โดยแบ่งหัวเรื่องสสที่เข้าประชุมน้อยที่สุด สสที่เข้าประชุมไม่ถึงร้อยวัน สสที่มาประชุมด้วยจำนวนวันสูงสุด และสสที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งหลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกนะคะ ในส่วนที่สำนักข่าวอิสราเขาได้มีการรวบรวมข้อมูลทางสถิติการเข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรของสสในชุดที่ ยี่สิบห้า นะคะ โดยนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมในปี หกสอง ไปจนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หกหก คิดเป็นจำนวนวันประชุมเนี่ยนะคะ สองร้อยหกสิบเก้า วัน จากฐานข้อมูลสำนักบริหารงานกลาง กลุ่มงานข้อมูลข่าวสารของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โดยแบ่งหัวเรื่อง สสที่เข้าประชุมน้อยที่สุด สสที่เข้าประชุมไม่ถึงร้อยวัน สสที่มาประชุมด้วยจำนวนวันสูงสุด และสสที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งหลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยนะคะ เอ่อ สสป้ายแดงสองรายสุดท้ายที่เข้ามารับตำแหน่งได้ประมาณเจ็ดวัน ก่อนที่จะมีการประกาศยุบสภาเนี่ยนะคะ คือนายวิวัฒน์เจริญพานิชสิริค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไล และนางสิริรัตน์สุขสนาน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทย ซึ่งบุคคลทั้งสองเนี่ยนะคะ เข้ามาดำรงตำแหน่งสสได้ เพราะผู้ดำรงตำแหน่งสสในบัญชีรายชื่อลำดับก่อนหน้าตนเองเนี่ยลาออกไป ทำให้มีการเลื่อนรายชื่อบุคคลทั้งสองขึ้นมาเป็นสสแทนตำแหน่งที่ว่างลง นอกจากข้อมูลสสที่มีช่วงเวลาดำรงตำแหน่งเพียงแค่เจ็ดวันเนี่ยนะคะ ทางสำนักข่าวอิสราเขาก็ได้รวบรวมข้อมูลทางสถิติ การเข้าประชุมสภาของสสชุดนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเรามาดูสสที่เข้าประชุมน้อยที่สุด สิบ อันดับแรกนะคะคุณผู้ชม อันดับหนึ่งค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและสสพรรคภูมิใจไทย วันประชุมทั้งหมดเนี่ย สองร้อยหกสิบเก้า วัน คุณอนุทินมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันนะคะ ก็หายไปครึ่งๆเลยทีเดียว คนที่สอง นายอนุมัติซูสารอ สสพรรคประชาชาติ คนนี้ที่เป็นงูเห่าอะนะคะ คุณผู้ชม ก็เข้าประชุม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วัน สาม นางสาวสุภมาศอิสระภักดี สสพรรคภูมิใจไทยเข้าประชุมหนึ่งร้อยหกสิบแปดวัน สี่ นายศักดาคงเพชร สสเพื่อไทยเข้าประชุมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกวัน ห้า นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและสสพรรคภูมิใจไทยเข้าประชุมหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัน หก นายกนกลิ้มตระกูลสสเพื่อไทยเข้าประชุมหนึ่งร้อยแปดสิบหกวัน เจ็ด นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ สสพรรคชาติไทยพัฒนาเข้าประชุมสองร้อยสี่วัน นายภาควัฒน์ ศรีสุรพล สสเพื่อไทยและนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวง อืมคุณตรีนุชนี่น่าจะอยู่กระทรวง ศึกษาธิการไหมคุณตรีนุชเทียนทอง แต่ว่าในสื่อเนี่ยเขียนว่าสาธารณสุขซึ่งไม่ใช่แน่นอนนะคะคุณตรีนุชไม่ได้อยู่สาธารณสุขนะคะแต่ไม่แน่ใจว่า กระทรวงศึกษาหรือเปล่าน่าจะกระทรวงศึกษาเนาะอ่าก็เป็นสสพลังประชารัฐนะคะ มีวันประชุมเท่ากันเลยก็คือสองร้อยสิบเอ็ดวัน คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสและหัวหน้าพรรคก้าวไกลเข้าประชุมสองร้อยสิบสามวันคุณฐานิตเทียนทองสสพรรคพลังประชารัฐมีวันเข้าประชุมสองร้อยสิบสองวันลาออกจากสสเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะคะ นี่คือสิบอันดับแรก ที่เข้าประชุมน้อยที่สุด เหล่าบรรดารัฐมนตรีก็พอเข้าใจนะคะ แต่เหล่าสสนี่สิเออน่าคิดแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนี่เออติดอันดับ สิบ ท็อป สิบ นะ ผู้ที่เข้าประชุมน้อยที่สุดกับเขาไปด้วยนะคะ แต่แต่แต่ ก็ยังไม่ถือว่าน้อยที่สุด เพราะ มีอีกอันหนึ่งค่ะคุณผู้ชม สสที่ประชุมไม่ถึงร้อยวัน อันนี้หนักกว่าเมื่อสักครู่นี้อีกนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราก็คิดว่าเป็นอันที่น้อยแล้วนะ ประชุมน้อยสุดสิบอันดับแรกเนี่ยนะคะ แต่ยังมีแบบมาประชุมไม่ถึงร้อยวันอ่ะ หนักขึ้นไปอีกนะคะ เนื่องจากประสบเหตุทางการเมืองอ่ามาดูกันหน่อยนะคะ สำหรับสสที่ประสบเหตุทางการเมืองอาทิการต้องโทษคดีต้องมีการเลือกตั้งใหม่สสที่ลาออกจนเป็นเหตุทำให้มีการเลื่อนบัญชีรายชื่อของสส จึงมีสสที่มีระยะเวลาของการประชุมไม่ถึงร้อยวันเป็นจำนวนหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า เช่นคุณจักรพันธ์ปิยะพรไพบูลย์สสประชาธิปัตย์เข้าประชุมวันเดียวเท่านั้นเองนะคะ เลื่อนบัญชีรายชื่อวันที่สิบแปดมกราคม แล้วก็ลาออกวันที่ยี่สิบแปดนั่นแหละนะคะเออเป็นปุ๊บลาออกปั๊บเลยนะคะคงไม่ได้อยากจะเป็นเนาะไม่อยากเป็นสสบัญชีรายชื่อนะคะ คุณโกมินทีฆธนานนท์สสพปชรเข้าประชุมหนึ่งวันเลื่อนบัญชีรายชื่อนะคะ ร้อยตำรวจเอกจอมเดชตรีเมฆสสพรรครวมพลังเข้าประชุมหนึ่งวันเลื่อนบัญชีรายชื่อ นายทวีศักดิ์ณตะกั่วทุ่งสสพรรครวมพลังเข้าประชุมหนึ่งวันเลื่อนบัญชีรายชื่อหนึ่งสิงหาคมแล้วก็ลาออกสองสิงหาคมนะคะก็ยกตัวอย่างประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะก็คือไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจจะมาน้อยแต่ว่าเขาประสบเหตุทางการเมืองนะคะ เขาก็เลยมาแค่นี้นะ ทีนี้จะพาไปดูในส่วนของสสที่มาประชุมด้วยจำนวนวันสูงสุดสามอันดับแรกอ่า มาน้อยก็เห็นไปแล้วมามากเราก็ควรจะเชิดชูนะคะ ถ้ามาดูสถิติสสที่มาประชุมจำนวนวันสูงสุดสามอันดับแรกเนี่ยนะคะ เอ่ออันดับหนึ่งเนี่ยสองร้อยหกสิบเก้าวันเอาตามเวลาก็ขอเอาที่แบบสูงสุดเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามีหลายรายชื่ออยู่ ก็จะมีคุณโกวิทพวงงามสสพรรคพลังท้องถิ่นไทยคุณเทิดพงษ์ชัยนันท์ประชาธิปัตย์ประกอบรัตนพันธ์ประชาธิปัตย์วันวิภาไม้สนก้าวไกลปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลก้าวไกลเบญจาแสงจันทร์ก้าวไกลทวีศักดิ์ทักษิณก้าวไกลองค์การชัยบุตรก้าวไกลและวิรัตพันธุมผลสสพรรคภูมิใจไทยเออถ้าดูจากสถิติตรงนี้แล้วสสก้าวไกลนี่เขาก็ขยันขันแข็งกันมาทำหน้าที่ในสภาจริงๆนะคะ อ่ะทีนี้สำหรับสสที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งหลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างก็แล้วกันนะคะเช่น คุณแพงศรีพิจารณ์สสพรรคประชาธิปไตยใหม่ก็เลื่อนบัญชีรายชื่อขึ้นมานะคะเจ็ดกุมภาแล้วก็ลาออกสิบสี่กุมภา ปฏิวัติพิจารณ์สสพรรคประชาธิปไตยใหม่เลื่อนบัญชีรายชื่อหลังจากทางคุณแพงศรีเนี่ย ลาออกนะคะซึ่งคุณปฏิวัติก็เข้ารายงานตัวเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภานะคะนางสาวกิติประภาจิวสันติการสสพปชร เลื่อนบัญชีรายชื่อหลังจากนายภาคินสมมิตรธนกุลสสแบบบัญชีรายชื่อพปชรลาออกวันที่สิบเจ็ดกุมภาโดยนางสาวกิติประภาเนี่ยเข้ารายงานตัววันที่ยี่สิบสามกุมภา อันดับที่สี่นะคะ เกริกมนตรีรุตโสตธีรพัฒน์เออคุณเกริกมนตรีเนี่ยค่ะทุกคนถ้าใคร เออได้เป็นสสกับเขาแล้วนะคะเนี่ย เป็นสสพรรคเพื่อชาตินะคะเลื่อนบัญชีรายชื่อขึ้นมาคุณผู้ชม เมื่อวันที่เจ็ดกุมภานะคะ คุณพันศักดิ์ซาบุสสพลังปวงชนไทยนะก็เลื่อนบัญชีรายชื่อขึ้นมาเมื่อวันที่เก้า สุภชัยนาคสุวรรณเสรีรวมไทยเลื่อนมาวันที่เจ็ดวารีรัตน์สิริทันสกุลเพื่อไทยนะคะเลื่อนมาวันที่สาม ยุบ นายยุบนานาประชาธิปัตย์เลื่อนขึ้นมาเป็นสสบัญชีรายชื่อจากการที่คุณสิริวัลปราศจากศัตรูเนี่ยยื่นลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะอันนี้ยกตัวอย่างประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะรวบรวมให้ได้เห็นละว่า สถิติสสชุดที่ยี่สิบห้าใครเป็นใครเข้าไม่เข้าประชุมลาออกรับตำแหน่งอะไรยังไงนะคะหลังจากที่ยุบสภากันไปเป็นที่เรียบร้อย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์